สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ทิปก็นำแบงค์แดงนะคะ ใบแดงใบเก่านะคะ เป็นธนบัตรเก่านะคะ ทุกคน ก็เอามาให้ชมอีกแล้วนะคะ ทุกคนเห็นอันนี้ก็เลขสวยนะคะ ทุกคน เลขนี้ก็สวยนะคะ ทุกคน เลข อี หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ อี หนึ่งร้อยเจ็ด นั่นแหละค่ะทุกคน ก็มีเลข แปดเก้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ เลขสวยมากเลยค่ะ แปดเก้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ ค่ะ ก็เป็นธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นใบสีแดงนะคะ เป็น เป็น เป็นใบเก่าเหมือนเดิมเลยนะคะ เพียงแต่ว่าก็เลขนะคะ เลข เลขสวยงามมาก <laughs> ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆชม ก็ ก็ยังมีสภาพ สภาพของแบงก์ก็ยังคงความแบบสมบูรณ์เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันด้วยดีกว่านะคะ ก่อนจะไปดูข้างหลังก็ชมความงดงามของแบงก์กันไปก่อนนะคะ นี่ค่ะเป็นรูปครุฑนะคะ สวยงามมากนะคะ พ่อหลวงของเรานะคะ รัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะทุกคน มูลค่าแบงค์นี้นะคะก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นใบสีแดงนะคะ เลขสวยจังเลยค่ะ เลขไทย J หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์อะไรคะ หนึ่งศูนย์เจ็ด เนี่ยเลขไทย หนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ดเหรอคะ เอ๊ะ <laughs> มีความงงอะทุกคน หนึ่งศูนย์ เลขเจ็ด เจ็ดไทยอะทุกคน มีความงงกับตรงนี้ นี่นะคะ เจ็ดค่ะ เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ <laughs> จะมองแอบมองว่าเหมือนลอลิงค่ะ ทุกคนต้องขออภัยที <laughs> ค่ะ แล้วก็เลข แปดเก้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ เลขไทยสวยงามมากเลยค่ะทุกคน แอบส่อง แอบส่องมองเห็นไหมเนาะ พอดีเปิดไฟอีกดวงใหญ่ตรงนี้นะคะ ก็เลยอาจจะส่องไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวลองปิดไฟดวงใหญ่ตรงนี้ดูก่อนนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะปิดไฟดวงใหญ่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ก็เป็นรูปพ่อหลวงเรานั่นเองนะคะ แต่ แต่แบงค์เนี่ยค่ะทุกคนคือเขาไม่ผลิต เขาไม่พิมพ์พศลงไปเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่าพศอะไร ใครที่ทราบพศก็ช่วยบอกด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ท่านท้าวเวสสุวรรณ คุ้มครองปกปักรักษา สวยงามมากเลย ดูด้านหลังกันดีกว่า แอบส่องอีกกัน แอบส่อง แอบส่อง ก็จะมีเส้น สวยงามค่ะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากเลยนะคะ เปิดไฟกันค่ะทุกคน <laughs> พอเปิดไฟแล้วก็จะ ความความสว่างก็จะสว่างมากกว่าหน่อยเนาะ เมื่อกี้ก็จะเป็นไฟสีส้มนะคะ อยู่ในห้องพระ ก็ความสวยงามสวยงามนะคะทุกคน แต่ว่า เลขนะคะทุกคน เลขสวยงามมากค่ะ มาดูด้านหลังกันชัดๆ อ่า โฟกัสให้หน่อยค่ะ สวยงาม ความคมชัดของแบงค์นะคะ แบงค์อยู่ในสภาพที่ใหม่ ยังใหม่แต่เป็นเงินเก่าแล้วนะคะทุกคน เก่ามากแล้วด้วย แต่เก็บไว้ดีค่ะทุกคน เก็บไว้นานไปเรื่อยเจอดีใจมากเลย สวยมากเลยค่ะทุกคนลายไทย มีความงดงามมาก โอเค เลขสวยค่ะทุกคน ก็ อาจจะมีใครบางคนโชคดีก็ได้นะคะ แน่แน่นะคะ <laughs> ก็ยังไงก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทิพย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เพื่อจะได้ทำคลิป แบบนี้ออกมาให้อีกนะคะ ก็เดี๋ยวจะทยอยเอามาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ก็จะขนเอามาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้ทิพย์ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ